เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ และในวันนี้ผมก็มีคลิปใหม่จากในเพจหลักทาง Twitter แล้วก็ YouTube อย่างเป็นทางการของเกม Pokemon Unite เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Azumarill หรือว่า มาริลลิ เนี่ยก็จะเป็นสาย All Rounder นะครับ แล้วก็เขาจะเข้ามาในวันที่ แปด ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับความสามารถของสกิลหรือว่า move ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านบนเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันก่อนนะครับผม งั้นเราอย่ารอช้าครับไปดูคลิปเปิดตัวอย่างเป็นทางการของตัวนี้พร้อมๆกันเลยครับ โอเค ก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับคลิปตัวอย่างอย่างเป็นทางการของ Azumarill หรือว่ามาริลลินะครับผม ก็เป็นคลิปตัวอย่างสั้นๆนะ สั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนนะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บตังค์ไว้ก่อนนะฮะ รอดูตัวนี้ว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่านะ เราค่อยตัดสินใจในการเลือกซื้อโปเกมอนตัวถัดไปของเราเลยนะครับ แต่อย่างว่าล่ะครับโปเกมอนที่ออกมาใหม่อย่างนี้นะครับ ต้องมีความโหดความเก่งแน่นอนนะครับผม แต่ถ้ามันออกมาแบบกากๆเนี่ย damage เบาๆตัวอ่อนๆเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่มีใครซื้อจริงไหมเราต้องปรับให้มันเก่งขึ้นธรรมดานะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยปรับ nerf ตามลำดับนะครับ โอเค ถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ